สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโพธิ์ครับ ก็ จะเป็นวัดที่เก่าแก่ของไทย แล้วก็มีความโดดเด่นเรื่องของพระนอนครับในพระอุโบสถ ตอนนี้เราอยู่ด้านในของพระอุโบสถครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน รอบนี้เราได้โอกาสดี เพราะว่ามากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งจะได้ไปถ่ายใกล้ๆกับองค์พระนอนเลยครับ เพราะว่ามาทุกรอบเนี่ย ด้านในเนี่ยเราจะถูกปิดรั้วไว้ แต่รอบนี้เราเข้าไปจะเข้าไปถึงตัวด้านใน เราจะได้เห็นตัวฐานขององค์พระนอนนะครับ ที่จะมีความวิจิตรตระการตานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราดูกันที่เบื้องหน้าพระพักตร์ขององค์หลวงพ่อก่อนนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นก็คือพระพักตร์ขององค์พระนอนนะครับ ก็เราก็จะเห็นด้านเศียรนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของชิดกับ ตัวเพดานเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราดูตรงนี้เรามาดูด้านใกล้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่องค์เศียรจนถึงปลาย พระบาทนะครับ ก็จะมีความยาวนะครับ โดยส่วนของหมอนเนี่ยก็จะเป็นลวดลายวิจิตรการตาอย่างเงี้ยนะครับ เห็นใกล้ๆส่วนตัวฐานจะเป็นลายบัวนะครับ ส่วนด้านบนฐานเนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนนะครับ อันนี้หินอ่อน อันนี้คือด้านหน้าพระพักตร์นะครับ ด้านนี้นะครับ สำหรับผนังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องชาดกต่างๆครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับ แต่เสาเนี่ยก็จะเป็นลวดลายดอกไม้นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้นะครับผม อันนี้คือ ด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นพระอุระนะครับ ก็จะเป็นส่วนโค้งเว้าออกมาอย่างนี้นะครับ พระอุระตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นชายจีวรเนี่ยจะลากยาวไปถึงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆด้านในนะครับ เพราะว่าทุกรอบเนี่ยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนในส่วนที่ ถูกห้ามกั้นไว้ครับผม แต่ว่าวันนี้เราได้รับโอกาสดีนะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้ครับฐานเนี่ยก็จะเป็นรูปดอกบัวนะครับ แล้วก็ผ่าฐานด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรูปดอกไม้ต่างๆนะครับ อันนี้นะครับเราเมื่อเราเดินด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นองค์พระที่ชัดเจนมากขึ้น เราก็จะเห็นลวดลายที่มีการปะแก้ซ่อมอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ อย่างเช่น ชายจีวรตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็น ช่างเนี่ยปะแก้ซ่อม ตัวฐานองค์พระเนี่ยก็จะแนบกับตัวฐานตรงนี้นะครับ โอ้ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวหินอ่อนด้านในก็จะมีการแกะสลักอย่างเงี้ยนะครับ อยู่บนพื้นอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นเมื่อเราเดินมาด้านในเราจะเห็นว่าตัวเสาเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งทุกรอบเนี่ยเราจะถูกกั้นไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่เห็นด้านในที่เราจะเห็นองค์พระชัดเจนได้ถึงขนาดนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมงคลร้อยแปดประการนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาขออะไรหลวงพ่อ
หืม
เขามาขออะไรมั้งครับหรือว่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจอาตมาไม่เคยไม่ใช่ว่าบอกปัดนะคนที่ขอขออะไรอาตมาไม่รู้
อ๋อ อ๋อ <laughs>
ไม่รู้เหมือนกันว่าขออะไร อ่าแต่ขอก็ต้องมุกปัจจุบันหามุกนี้หามันก็ได้แล้วมุกไฟอ่ะ
อ๋อ
นี่คือไฟธรรมดาขาวๆเนี่ยเป็นมุกไฟ
อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นมุกไฟนะครับหลวงพ่อ
มุกไฟแต่มันมีแดงด้วย
อ๋อ
มีแดงมีเขียวนะ
จะมีสีแดงสีเขียวเหลือบอยู่ข้างในนะครับ
โดยทั่วไปก็มุกหอยธรรมดาก็จะมีสีขาวธรรมดา
อ๋อ มุกไฟนี่มันทำอะไรจากหลวงพ่อพอทราบไหมครับ
ฮะ
มุกไฟนี่ทำจากอะไรหลวงพ่อพอทราบไหม
ก็ตกหอยไง
อ๋อเปลือกหอย
ก็หอยนั่นแหละ
อืม
หอยที่มาจากพวกทะเลที่มันเป็นพวกอะไรไข่มุกไข่มึกอะไรใช่ไหมล่ะหอยที่เป็นนี่มัน
อ๋อ ครับผม
ร้าน
ข้างบนนี่ก็จะเป็นชั้นพรมใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่พรหม
อ๋อ
พรหม กลางๆนั่นก็คือเหมือนเขา
เขาพระสุเมรุอ๋อตรงกลาง
พระสุเมรุอ่า สัญลักษณ์ของรอสามไหม
อ๋ออันตรงเนี้ยนะครับ
คือไอ้ทัพประสาทในจริงเทวดาถือนั่นจริงสัญลักษณ์ของรอสามอีกแล้วจริงๆมันพระไอ้นั่นนะ
อ๋อครับผม
พระองค์ชื่อว่าทัพนะมันก็มีพระพระจันทร์พระอาทิตย์
อืม อ๋อแล้วพระอาจารย์
อ่า
พระอาจารย์ชี้ให้ดูหน่อยไอ้มุกไฟนี่มันตรงไหนพระอาจารย์
ไฟมันก็คือสีแดงไง ที่มันมีสีแดงสีเขียวอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยครับ
อ่ะ
อย่างตรงเนี้ยครับ
อ่ะมันต้องมุกไฟไงคุณเข้าดูไกลๆมันจะมีเข้าสีแดงสีชมพูสีเขียวใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แต่ถ้ามุกธรรมดามันก็คือมุกหอยธรรมดาก็จะเป็นสีขาวๆใช่ไหมล่ะ
อ่าครับอาจารย์ที่หายากวัตถุดิบในการมาซ่อมแซมเนี่ยนะครับ
อ้าวปัจจุบันนะมันหาไม่ได้แล้วถ้าขนาดนี้ก็หลายเป็นสิบล้านแล้วมั้ง
อืม อืม ครับผม
แล้วก็ก็หาเนี่ยหน้า มันขัดไปกันมาหน้าตาผมหาย
เออเออหน้าตาผมก็เริ่มเลือนๆไปครับ
หมด ใช่
อืม
ขัดเพราะตอนไอ้ที่ก่อนเขาขัดอ่ะยอมรับว่า ไอ้เนี่ยมันแตกลานมันขาว พอเอาลักมาทำให้มันอิ่มสีดำมันเลยขึ้นมามันก็ขัดขัดไปขัดมาพวกหน้าตาที่เขาเคยขีดเขียนนั้นมันก็ลางลางแล้ว
อ๋อ อืม อ๋อครับผม
นี่คือพระจันทร์พระอาทิตย์
อ๋อ
มันมีเขาบอกศิลปะไทยจีนผสมกัน
อืมครับอาจารย์ อืม
นู่นหง หงนั่นหงจีนนั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อนั่นเป็นหงส์ อืม
หงจีนหงไทยเราก็ลักษณะคล้ายๆหงแบบนี้นะ
อ๋อ
หงไทยก็คือโน่นไหม นั่นไหม
อ๋อที่คู่กันนั่นนะครับ
หง อ่าไอ้โน่นคือครุฑนะนะไอ้นั่นหงตัวโน่นก็คือหงลักษณะของจีน
อ๋อ อืม
แล้วจีนก็มีตัวนี้อันไงคือมังกรนะ
อ๋อมังกร
โคพญานาคนะ
แสดงว่าถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมานั่งดูให้มันชัดๆใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ่าใช่ใช่ ศิลปะไทยจีนแต่ว่าจะในสมัยอันนี้คือสระอนุดา
อ๋อสระอโนดาตนะครับ
ที่ว่า ใช่ที่ว่า อะไรนะคนอินเดียที่เขาถือว่ามันน้ำที่ออกมาจากปากสัตว์ที่สี่ทิศนะมีวัวมีสิงห์มีช้าง
อ่า อ๋อ
มี อะไรโคนะ
ที่เขาว่าน้ำอมฤตอะไรใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่มันเป็นน้ำที่เขาว่ามันลงมาจากเขาหิมาลัยที่ว่าพวกพราหมณ์เราก็ถือในนั้นนะเป็นสระอนุดาต
อ๋อ อืมครับผม
อันนี้ก็เครื่อง สัญลักษณ์ของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยม้าม้าแก้วช้างแก้วจักรแก้วมงคลแก้วนางแก้วนะ
อ๋อ ครับผม อืม
นางแก้วอะไรแก้วคือสัญลักษณ์ของ
ครับผม
เจ้าจักรพรรดิ
อืม ครับผมอืม
ด้านหลังก็เหมือนกับสี่ทวีป
อ๋อสี่ทวีป
ลองไปสื่อใช่ ก็บอกว่า
อืม
ในโลกมนุษย์มันมีสี่ทวีป
อืมครับผม โอเคครับ
ตอนนี้แต่เขาหมายว่าภาพมันจะซ้ำกัน
อืม
ก็คือภาพมงคลและแปด
อ๋อโอ